คุณเคยรู้จัก เถื่อน Channel ของวรรณสิงห์ประเสริฐกุลไหมครับ ถ้าคุณยังไม่เคยรู้จัก มาทำความรู้จักกับผมนะครับ เถื่อน Channel กับความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อม
ทำไมหันมาจับประเด็นเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมครับ
เอ่อ อาจจะในด้านหนึ่งมันตัน จากประเด็นก่อนหน้านี้นะครับ คือประเด็นด้านสงครามผู้ลี้ภัย แล้วก็เรื่องความขัดแย้งทั้งหลาย ทีนี้ เราก็ใช้เวลาอยู่หลายปีเหมือนกัน เป็นปีอ่ะเอ่ออย่างน้อย เจ็ดแปด เดือนนะครับ ในการ พยายามค้นหาตัวเองใหม่ว่าอยากทำประเด็นอะไรต่อ ตอนมาจบเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ได้เห็นระหว่างเดินทางมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาคือความเสื่อมถอยของสิ่งแวดล้อมที่เห็นกับตาตัวเอง แต่ว่าตอนนั้นยังไม่เข้าใจในเชิงวิชาการไม่เข้าใจข้อมูล
ครับ
แต่พอเราได้เห็นปุ๊บเราก็สงสัยอยู่ในใจ เพียงแค่ตอนนั้นเราทำประเด็นอื่นๆอยู่เลยไม่ได้มาใส่ในงาน ทีนี้พอมีเวลาว่างในการพักปุ๊บบวกกับช่วงนั้นมีกระแสของคนรุ่นใหม่ทั่วโลกที่ตื่นตัวเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนที่มี climate strike ในหลายประเทศมากมายนะครับ เราก็เลยสงสัยเรื่อง climate change สงสัยเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะครับ ก็เลยลองไปเริ่มอ่านดู ตอนแรกอ่านด้วยความอยากรู้อยากเห็นเฉยๆแต่พออ่านปุ๊บ แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเฮ้ยมันน่าสนใจมากทั้งในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงข้อมูลและที่สำคัญในเชิงการเล่าเรื่อง
ครับ
และบวกถึงความเร่งด่วนของปัญหาเรื่อง climate change ที่ ที่หลายคนในประเทศไทยอาจจะยังไม่รับรู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกขนาดไหนและและผลกระทบของมันจะหนักหน่วงขนาดไหน มันทำให้ผมกระตือรือร้นอยากทำอีกครั้งสองมันสำคัญต่อโลกนี้และสามเรื่อง climate change ยังไม่ค่อยมีใครทำ นะครับเอ่อก็เลยกลายมาเป็นเถื่อน Channel แห่งนี้ครับ
แล้วคุณล่ะครับ มีความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมแค่ไหนอย่างไร สวัสดีครับ